ครึ่งรอบโอ้โห เน็ตเตะใส่เน็ตเป็นว่าเลยนะพี่สมพัก โอ้โหตัด ลูกนี้แรงเกินนะครับ สวัสดีนะครับแฟนเพจไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจแอดมินลีชาร์ปของน้องตะก้อแล้วก็แฟนเพจแอดอะไรนะแอดมินเจมส์นักตะกร้อเบบีนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับโอ้โหปาดลูกนี้ยังอยู่ฮะ
ไล่ในเบบีแล้วกัน
อะไรนะแอดมินเจมส์นะ
ไล่ แล้วก็เบบี
นักตะกร้อเบบีนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้มา2เพจนะครับ นะฮะเริ่มมีทักทายกันเข้ามาฮะ
สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีคุณตีพงศ์นะครับคนพรหมบุตรนะครับ
นะครับ
พรหมคำ บุตรนะครับสวัสดี
เรียกเรียนให้หน่อยพี่
ฮะ
เรียนละเอียดมา
ฝากไปถึงเจ้าเรียนร้อยเอ็ดนะครับก็เรียนเชิญที่สนามบ้านหมูม่นนะครับ
เรียนดูอยู่เรียนต้องดูอยู่แล้ว
เรียนมานะครับเรียนนะครับ
เรียนรีบเลยนะฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
คู่หูนะฮะอย่างพี่ฟอร์ดรออยู่นะครับ เรนฟอร์ดนะฮะ คุณทำอะไรอยู่ตอนนี้นะน้องเรน
บรรยายให้หน่อยนะ
ครับผม ได้ฮะครึ่งรอบโอ้ พีเอสตัวอสแบมนะฮะ สวัสดีทั้งเพจแอดมินเจมนะแล้วก็เบบีนะฮะแล้วก็เพจผมเองแอดมินดิชาร์ปนะครับวันนี้ร่วมบรรยายนะฮะเพราะว่าแอดมินเจมต้องมีเหลี่ยมที่จะโอ้โหลูกนี้ฟอร์ด
สวัสดีครับนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามานะครับคู่นี้นะครับเป็นฟอร์ดกับเจ้าแบมบอบินเบานะครับแบมไม้กระดานนะครับหลายท่านอาจรู้จักนะครับ แบมไม้กระดานนะครับ
โอ้ยป๋าโดม
ฝั่งนั้นนะครับเป็นป๋าโดมนะครับกับพี่สมพักนะครับวันนี้นะสำหรับคู่พี่สมพักกับพี่สมยงนะครับเลื่อนไปอาทิตย์หน้านะครับเพราะว่าพี่สมยงนะครับมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับ
โอ้โห
ท่านใดที่ติดตาม Facebook ส่วนตัวสวัสดีเจ้าเบียร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ลูกธนัท ไปดูพม่ามาหรือเปล่าเนี่ย
ก็ จะฝากให้แอดมินรีชาร์ปนะครับเป็นผู้บรรยายนะครับเพราะว่าผมจะลงไปทำการวอร์มแล้วนะครับเพื่อที่จะลงทำการแข่งขันนะครับ เล็กๆนะครับเหลี่ยมเล็กๆนะครับในเกมซ้อมนะครับก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
โอ้โหเวอร์ว่าไงเจอคืนเอาอย่างอยู่แม่เจ้าแบม โอ้โห แน่นจริงๆอะแบม ไม่ธรรมดาแล้วครับตอนนี้แบมนะฮะ <coughs> ไม่ได้ฟุกแล้วฮะตอนนี้ฮะดูไปดูมาไม่ฟุกแล้วครับ <coughs> สวัสดีทั้งสองแฟนเพจนะครับแชร์ให้แล้วครับขอบคุณมากนะฮะ โอ้โหฟอร์ดโยกเข้าไปแบมกระทือโอ้ยเจ้าแบมนะ สวัสดีทุกท่านที่ร่วมรับชมนะฮะ ว่าไงโอ้ป๋าโดม แม่ ต้องล็อกเกมเสิร์ฟไว้ก่อนนะฮะตอนนี้นะ ตายานสวัสดีพี่เอฮะฝากแชร์ด้วยนะครับพี่เอทอร์นาโด โอ้โห ทำไมเวอร์ยาวจังเลยนะฮะเจ้าแบมโอ้โถ จังหวะการเวอร์นะฮะเวอร์ตะข่ายนี่ ท่านบ้านผมนี่เขาเอิ้นว่าจำงามดากนะครับจำงามดากเลยครับเมื่อกี้ โอ้นะฮะ ขึ้นเตะไม่มีฮะ ลูกเวอร์นี่เก่งเหลือเกินนะฮะ เขียวต้องมาแล้วครับแบมบอบินเบานะฮะ แต่ล่างครับฟรีนะฮะ พี่สมบัติเอาไม่ข้ามอีกแล้วครับ โอ้แบมฮะ กระทืบหนักๆแล้วก็มีลูกเวอร์ให้เห็นนะ ฟอร์ด สมพักยังอยู่ โยกก็มาป๋าโดมไอ้หัวโอ้โหลูกนี้ ใครจะไปรับแล้วฮะ แล้วตีหัวแบบนี้ แบมเท่าไหร่ละแบม ฮะ โอ้โห โอ้ย อากาศนะฮะช่วงนี้ฝนตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะอู้หูครึ่งรอบแม่ยังอยู่ป๋าโดมแน่นจริงๆครับเอาโยงให้เตะอีกนะจะเกี่ยวให้ดูเอ้าไม่เกี่ยวโอ้โห ลูกนี้ แม่ ฟอร์ดร้อยเอ็ดสวนเลยครับจังหวะนี้ เหนื่อยนะป๋าโดม เจอสวนคืนนะฮะ8-1โอ้โห วัดหัวเน็ตแน่นเหลือเกินนะครับ พี่สมพักโยงหน้าซ้ายมาไงฟอร์ดร้อยเอ็ดโยงเข้าไป เปิดอีกแล้วเจ้าแบมโอ้โห โอ้นี่แหละครับลูกทำลายล้างเขานะฮะฟอร์ดจะไม่พยายามยกให้เตะนะฮะฟอร์ดจะพยายามยกให้เวอร์นะครับ เพราะว่าจังหวะในการขึ้นทำของเจ้าแบมเองนะฮะ จะเป็นการใช้เฉียวที่ดีนะฮะแล้วก็ใจจังหวะที่เวอร์ฟอร์ดร้อยเอ็ด โอ้โห ลูกนี้ฮะไม่ข้ามครับฟอร์ดร้อยเอ็ด รออยู่หรือเปล่าครับนะฮะ รอหรือเปล่านะครับ โอ้โหว่าไงแม่เจ้าแบม โอ้โหยกอะไรฮะแบมบอบินเบานะฮะ รอราคาหรือเปล่าครับ3-8ครับ อีสมพักตัดโยงหลังมาว่าไงฟอร์ดร้อยเอ็ดโยกเข้าไปแบมครึ่งรอบโอ้โห เตะเฉือนเฉือนนะแบมบอบินเบานะครับ8-3หยอดไปว่าไงลูกนี้โอ้โห น้ำหนักมันขาดนิดนึงฮะ3-8โอ้ลูกนี้คือสุดจริงๆนะครับต้องบอกว่าโยงเข้ามุมเลยนะครับ ทำให้เจ้าฟอร์ดเอื้อมไปสุดปลายเท้าพอดีนะฮะมัน ไม่ถึงจริงๆนะครับ ไม่ถึงจริงๆแล้วก็ทำให้จังหวะที่มันปิ้นลูกนี้ก็ต้องบอกว่าเสิร์ฟดีนะฮะ น้ำหนักดี เสิร์ฟเข้ามุมนะครับ 4-8โอ้โหตัดแบมเหมือนเดิมครับฟอร์ดยกแบมเบอร์โอ้โห ลักษณะการยกของฟอร์ดนี่ก็ต้องรู้นะฮะ ว่าจังหวะเจ้าแบมทำลายล้างแบบไหน8-4เอ้าลูกนี้นะโอ้โหนิดเดียวครับลูกอันตรายที่สุดเลยครับของเจ้าฟอร์ดนะฮะตามแอดมินดูนะแอดมินไม่สามารถรับได้นะแบบนี้นะน่ากลัวมาก ตัดโอ้โหลูกนี้ เส้นได้ดีนะฟอร์ด เสร็จแล้วไปดูตัวเองในไลฟ์สดนะ <laughs> 8-4ก็ยังเล่นสบายครับฝั่งทาง มวยสดนะฮะเอ้า ป๋าโดม โอ้นะครับ ได้แต้มง่ายๆเลยครับอย่างฟอร์ดร้อยเอ็ดครับเป็น9-4แล้วครับ9-4นะครับ ไงพี่สมพักยกเข้ามาป๋าโดมครึ่งรอบ โอ้โห10-4แล้วครับ แบบโอ้โหตัดลูกนี้ น้ำหนักครับมันขาดไปนิดหนึ่งครับ เกือบเป็นแต้มแล้วครับ แบมบอบินบอลต้องไปดู ย้อนหลังแล้วครับจังหวะเวอร์ดีเหลือเกินนะฮะ น่ากลัวแล้วหากินไม่ได้แล้วครับจังหวะคาบเฉียวของเจ้าแบมนะครับ ใครดูไลฟ์สดก็ไม่กล้าข้ามแรกแล้วครับ หยอดอ้าวยังอยู่ซ้ายขวาหยอดโอ้โห โอ้เกมแล้วครับเป็นสกอร์อยู่ที่12-4นะครับ ผมจะขอตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับในอีกสักครู่จะกลับมาไลฟ์สดใหม่นะครับ